สวัสดีค่ะ วันนี้กับนทและ Mint Open Up นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกระเป๋านทกันว่า ถ้าเกิดมีโจทย์ว่าไปทะเล 1 วันเนี่ยนทจะเอาอะไรไปบ้าง ก็คืออันนี้เป็นกระเป๋าที่นทจะพกไปตลอดเวลาไปทะเล เป็นกระเป๋าที่ใส่ฟิน แต่มันใส่ได้มากกว่าฟิน จะเปิดให้ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่ 1 แว่นตากันแดดแน่นอนนะคะ เราต้องเป็นแว่นตาที่กัน UV แล้วก็ต้องดูชิคด้วยนะคะ อย่างที่ 2 นาฬิกา dive computer นะคะ แน่นอนเวลาเราดำน้ำไม่ว่าจะเป็นสกูบ้าหรือว่า free diving เนี่ย เราควรที่จะมีนาฬิกา dive computer ไว้เพื่อ safety ตัวเอง ซึ่งเราใช้ของ Garmin นะคะ อย่างที่ 3 นะคะ snorkel แล้วก็แว่นตานะคะ อันนี้เป็นของ Dive Double K ขอบคุณ Bangkok Free Diver ด้วยนะคะ แล้วก็ ข้างหลังเป็นของ New Haven ก็คือเป็น Dive Center ที่นดดำด้วยตลอด เขาก็จะสอนเรื่องอนุรักษ์ด้วย อย่างที่ 4 แน่นอนนะคะ เวลาที่เราไปทะเลเราต้องกินน้ำเยอะๆ เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ที่ทะเลเนี่ย แน่นอนมันเป็นน้ำเค็ม ถ้าเราอยู่ในน้ำเค็มนานๆเราจะ dehydrate แล้วเราสามารถที่จะเป็นอันตรายได้ แล้วเวลาที่เราดำน้ำหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสกูบ้าหรือ free dive เพื่อที่เราจะดำได้ดีขึ้นเนี่ย เราต้องกินน้ำเปล่าเข้าไป เพื่อที่จะให้ร่างกายเราอะไม่ dehydrate แล้วก็เหมือนปรับ balance ด้วย อันนี้เป็นขวดน้ำที่มันสามารถพับได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะค่อนข้าง เป็นประโยชน์แล้วก็สะดวกพกพาง่าย นี่ เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งที่นทขาดไม่ได้คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบทำให้ผิวเราชุ่มชื้นอย่างเดียว แต่มันกันแตนทะเล คือแตนทะเลเนี่ยมันเจ็บนะเวลาที่เราโดนกัดอะคือเราจะมองไม่เห็นมัน มันจะมาแบบอยู่ดีก็แป๊บแป๊บแป๊บอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราทาน้ำมันมะพร้าวทั้งตัวเนี่ย นอกจากจะทำให้เราผิวเนียนและแทนสวยงามนะคะ มันก็ทำให้เราไม่โดนแตนทะเลกัดด้วย แล้วก็แมงกะพรุนอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเช่นกัน ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวธรรมชาติ เสร็จแล้วก็จะมีชุดว่ายน้ำนะคะ ก็จะเน้นเป็น one piece ถ้าเกิดว่าไปแบบออกกำลังแบบสกูบ้าหรือว่า free dive จะชอบใส่ one piece เพราะว่ามันทะมัดทะแมงดี อันนี้ของ Lala Love แล้วก็แน่นอนค่ะ wetsuit นทถ้าเกิดว่านท free dive นทจะใส่ wetsuit ตัวสั้น เพราะว่ามันใส่ง่ายแล้วมันก็แบบน่ารักดี จะชอบสีสี เพราะว่าคือในทะเลไทยอย่างเงี้ยฉลามมันไม่ค่อยดุเท่าไหร่ แต่ถ้าเราไปทะเลเมืองนอกมันเป็น bull shark เป็นฉลามที่มันแบบว่า attack แบบ พวกแมวน้ำอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่คิดว่าเราเป็นแมวน้ำเขาจะคิดว่าเราเป็นงูทะเลพิษนะคะเขาก็จะไม่ attack เรา เพราะฉะนั้น wetsuit สีสีก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ อันนี้ของมาทุส แล้วก็มีจะพกผ้าเช็ดตัวแบบว่าแห้งเร็ว เพราะว่าพอเราลงแบบออกมาจากน้ำปั๊บบางทีเราขี้หนาว มันก็จะแบบเอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดตัวเลยให้แห้ง เพื่อที่เราจะได้ไม่หนาว แล้วผ้าเช็ดตัววันนี้มันจะแบบแห้งเร็วมาก แล้วมันก็เบาบางพกพาง่าย และท้ายที่สุดของเรานะคะ ไฮไลท์วันนี้เพิ่งได้มายังไม่ได้ลงน้ำเลยอันนี้เพิ่งได้มาสดร้อนๆฟิน freedive อันใหม่นะคะของ Passion Brew ของ Water Pro นะคะก็อันนี้เพิ่งได้มาใหม่เพราะว่านท คอมเมนต์เขากลับไปว่าฟินที่เขาให้มาก่อนหน้านี้มันเบาไปมัน soft อันนี้มันก็จะแข็งขึ้น เวลาที่แบบว่า เราเขย่าเราก็จะได้ยินเสียงอย่างเงี้ยคือนทเป็นคนที่ค่อนข้างมีแรงขาเยอะเพราะว่าเป็นนักฟุตบอลมาก่อน <laughs> ก็เลยไม่ต้องใช้ฟินที่มันแบบว่า soft มากก็จะเน้นแบบว่าฟินที่มันแข็งหน่อยเพื่อที่เราตีทีแล้วมันจะได้แบบวูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตาม IG นทอยู่ก็จะเห็นว่านทอยู่เกาะเต่าเยอะมากๆนะคะก็เพราะว่านทไปทำเรื่องอนุรักษ์ที่นั่นตอนนี้ก็มีโปรเจกต์อยากที่จะเหมือนสอนเด็ก local ที่เกาะเกี่ยวกับเรื่องอนุรักษ์เรื่องการ จัดการขยะเรื่องพลาสติกอะไรเงี้ยเพราะว่าแน่นอนเด็กๆก็คืออนาคตของชาติเกาะก็อยู่ในมือของเขาเด็กเกาะนะคะถ้าเราสามารถปลูกฝังเขาได้เราก็สามารถที่จะดูแลทะเลไทยของเราไปได้เรื่อยๆนทก็คิดว่าถ้าโมเดลนี้มัน work กับเกาะเกาะหนึ่งนทจะเริ่มที่เกาะเต่าก่อนถ้ามัน work กับเกาะเต่านทก็สามารถเอาโมเดลนี้ไปไว้ที่เกาะอื่นๆได้เช่นกันแล้วก็สามารถดูแลทะเลในประเทศไทยได้นะคะก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่มิ้นชวนนทมาเปิดกระเป๋านะคะก็ฝาก Mint Magazine ด้วยแล้วก็เจอกับนทกับ Mint Magazine ได้เรื่อยๆเลยค่ะ